สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้านะเฮ้ยได้แนวกินแต่เช้าเลย
สาวติ๊กสิลาบปลาจ้ะเมื่อกี้เพิ่นมาซื้อ
เป็นมาขาย
โอ้ <laughs> เพิ่นมาซื้อ เพิ่นมาขายนี่ปลาอย่างนี้
ปลายี่สก
บอก
แม่น
น้องจ๋าตัวละแปดสิบบาทจะรู้กว่า
คือปลากระบอกภาคใต้นี่เนาะ
แม่นสาวติ๊กสิลาบ
ปลายี่สก
ลาบแล้วก็เก็บมะเขือดกๆออมเฮือนเฮาเนี่ยมากินกับจ้ะนี่
นี่ ลาบปลาปลานี่ต้องลาบมันแซ่บ
เนาะ ลาบลาบเหนียว
อืม นี่
แล้วก็เอาไปคั่วให้สุก
โอ้ยอยาก
อยากตกเองเด้วะ
ไปหาเด้เขาเจ้าผัด เขาเจ้าไปหากลางคืนเด้เนาะเจ้ามาขายตอนเช้าบรรยากาศยามเช้ามื้อนี้
แม่นจ้ะ เจ้านี่ก็
เหมือนเดิม
ไปขึ้นมะม่วง
ขึ้นหมกม่วงเรียบร้อยแล้วนี่เด้
แพ็คเตรียมส่งก็บอกเศร้าเด้มันสวยแล้วฮอตเลยพี่น้องเอ้ย
รอรับเด้อเจ้าที่
สั่งเมื่อวาน
สั่งเมื่อวานนี้รอรับได้เลยครับ ส่ง วันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงอย่างนี้ก็โอเคจะไปส่งของ ให้สติ๊ก
เอ็ดอยู่เอ็ดกินค่ะ
เอสจูเอสกินทำ เมนูแซ่บๆถ้ากลับมาจะได้กินครับ
แม่นจ้ะ แรงวานเนี่ยก็เมี่ยงปลามือนี่ก็สิลาบปลากินปลารัวๆจ้า วันนี้ตำแบบนั้นตำเครื่องปรุง ปั้นอันนั้นมันแล้วแล้ว
อืมอืม
ป้าก็ปั้นได้
มันได้เอา ปั่นมันก็บ่แซ่บเหรอรู้โอ้ย มือ
ไม่มีสั่งโอ้
ดำขนาดเลย ย่างมะม่วงเด้อ พี่น้องตื่นไปไปเลยมือจับกล้องเมื่อกี้นี่เดี๋ยวต้องล้างมะขามเปียก ถึกยางมะม่วง มันก็สีสั่นๆหน่อยตึง ตึงตึง
ทำไม
<laughs> ตึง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 
ตำตำตำ
ตามตามมาเบิกดูมุ่นละบะ โอ้ยเนื้อปลา
ขูดเอาแต่เนื้อจ้ะ
สีชมพูเลย
เอากระลอกหนังเพื่อนเหลือขูดเอาแต่เนื้อเพื่อน
บาดเฮา ปรุงเฮาอย่างมันจะขึ้นมาครึ่งครกมันได้นี่
ตำให้ปลาเนื้อปลาละเอียดทางน้ำต้มปลาเด็ก ลาบเหนียวแล้วค่อยเอาไปลวนให้สุก นี่เสียบัญญัติแต่ทางมดแดง
ลาบเหนียวลาบเหนียว
ตกเลงเยอะๆ
เหนียวเนาะอันนั้นนะ มันหนืดมันเหนียว ตามตามตาม เก็บมะเขือกินกับลาบปลากันพี่น้อง นี่ มะเขือ เปิดเบิ่งดู เด็ดใบล่างออกจักหน่อยก็ นะ นกพลึก ใบหลายโพดบัดนี้ ป๊าด ดกคักนะ โอ้ยเหมียวเอ้ย วนอย่างอยู่นี่ฮะ อื มักวนแท้ตัว อ้าว เขาเด็ดแบบใดดิ อ๋อดึงแบบนี้ ชึบ ชึบ อืม ปลูกไว้ ใส่กระถางไว้จัก ห้าต้นสิบต้นนี่พี่น้องโอ้ย ไม่ได้ซื้อเลยเด้นี่ อยากกิน มะเขือนี่ มันดกอีดีครับพันเลย มะเขือม่วงน้อย อือ เอ้ต้น อือ รุ่นนี้เนาะพอดีกรอบ ทางใดดี เฮ้ย อ้ายเหมียวก็ได้ พอต้นนี้ โอ้ยต้นนั้นก็ได้ยังน้อยๆอยู่ฮะ อันนี้กระดก เพชรดีพี่น้อง อยากว่า มาขุดเอาไปเลย อืม ไม่ได้ซื้อเลยแหละ นะไปหาต้นนู้นอีกก่อน แต่ไปเก็บผักชี มาใส่นี่ข้าวเหนียวมะม่วงพร้อมมือนี้ดู ตกปอกแล้ว อันนี้เอาไปให้เด็กๆเด็กๆมามา
ให้เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆมามา
<laughs> เหนียวมะม่วง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
กินน้อย ลายกะทิดีแซ่บอากาศร้อนๆมะม่วงเย็นๆเรากินลาบปลาต่อ มะเขือเก็บมา หลายนึง สองต้นนึงเก็บ ความกำลังดกน้อยๆเต็มเนี่ย
สติ๊กใส่ต้นหอมผักชีจ้ะบัดนี้ เรียบร้อยแล้วลาบปลา ปลาอย่างก็ลืมเลย
ปลายี่สก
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 ครึ่งเดียวด้วยจ้ะนี่ นี่ ครึ่งครึ่งตัวอีกครึ่งตัวเราติ๊กแช่ตู้เย็นไว้ก่อน นี่ เด็ขนาดครึ่งตัวยังได้บักหลายนึง เอาเฉพาะช่วงหัว หัวเพิ่นกับช่วงตัวที่สติ๊กขูดเอาเนื้อนี่เราก็เอาไปต้มเป็นน้ำซุปจ้ะนี่เด้ เดี๋ยวสติ๊กเสียบไปรวนให้สุกเดี๋ยวมาแซ่บๆน้ำกันเนาะจ้าเราต้องตักเอาละเบาะ
ตักเอาแล้ว
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนกับมะม่วง
เออมะม่วงแม่ทองอยู่ส่งมาให้สุกเบิดเลยตัว พร้อมเสิร์ฟของหวานของข้าวจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูลาบปลา ยามเช้าอืม แล้วก็ต้ม
ต้มเอ็ดน้ำกอยเวลาเขาลาบมาจ้ะเขาก็ได้ซดน้ำซุปไปในโตเนาะ นี่จ้ะครึ่งโต นี่ขูดเอาเนื้อเพิ่น ก็เอาส่วนนี้มาต้มซด มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันเด้อจ้า มาจ้ะ เราต้องเอาขนมหวานไอ้เอิ้นอย่างนะข้าวเหนียวมะม่วงมาส่งเด็กๆที่บ้านยังบ่มา บ่ถ้ามาแล้วค่อยกินทีหลังก็ได้ ลาบปลา อืม เมื่อวานสาวติ๊กซื้อมาละขี้นก มันก็เป็นสีเผือกๆอันนี้ อืม
สายพันธุ์เพิ่นปะ
อืม
สายพันธุ์แบบนี้ปะ
อืม สีบุเขียว
มันจะเป็นพันธุ์เพิ่มถ้าเป็นพระมะระขี้นกไม่ใช่มันหน่วยน้อยกว่านี้มันไม่ใหญ่ปานนี้เด้อ สีก็สีไอ้นั่นกว่านี้ มะระจีนแบบ
บ่ค่อยขมบ่ค่อยนะ ขมบ่แห้ง
ลืม
หืม
หามะเขือดิบก่อน
กินถ่าเด้อ ความเผ็ดเพิ่นบ่ถึง หาพริกสดมากับ มะเขือแซ่บๆมาเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะ เช้านี้กะ แพ็คมะม่วงแต่เช้าไปขึ้นไปสอยมะม่วงตั้งแต่หกโมง แพ็คนู่นนี่นั่นกับปลาเข้าไปแปดโมงครึ่งไปส่งของกลับมาสติ๊กเอ็นแนวกินแล้ว เวลาเหลือจากนี้ก็สิพากันแกะเม็ดมะขามจ้ะเพราะว่าเมื่อวานยังบ่แล้วแล้วครึ่งทางมันยังครึ่งทาง ที่พากันไปสั่นเอาเมื่อวานนี่ พี่น้องกันสั่งเขามาหลายหลายสติ๊กยังหาให้บ่ทันอยู่ตอนนี้ใจเย็นเด้อจ้ะ
สดจากต้น
ตักสดเอาโลด พริกหวาน
กินกับแหนมไปเลย แหนมไส้กรอกแบบนี้ นี่กับพันเหรอ พันจินดาแบบ พัน
แดงจินดาเพิ่น
แดงจินดา เวลาที่สุด
อ่านจากป้ายที่เพิ่นติดไว้เนาะขายซื้อเอาถุงละสิบบาท
อืม
สดน้ำซุปนัวนัวจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าปลามันมันเนาะนานี้เนาะมันสิให้
แม่น
รสชาติความนัวความมันออกมาจากหัวปลาสติ๊กมักซดขนาดเลยกำลังอุ่นๆเลยจ้ะบ่ถึงกับร้อนแฮง บ่ต้องเป่า
อืมก็หมด
อืม ลาพี่น้องจะคำสองคำกะลาพี่น้องแล้วจ้ะ
จบด้วยมะม่วงต่อ
แม่น
น้ำพริกหน่อย
<laughs>
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า